มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เยี่ยมมาก
วันนี้นะรายการของเรามาไม่ใกล้ไม่ไกลเขาเรียกว่ายังอยู่ในเขตปริมณฑล
ครับผม ใกล้ๆนี้เองครับจากกรุงเทพนะครับ
ใกล้ๆนะคะนั่นคือจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะและวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็อยู่ที่โรงเรียน
นครปฐมครับ บอสโกพิทักษ์ครับ
เย้ มายื่นคำท้ากันถึงที่นี่
ครับ
เห็นเขาลือว่าที่นี่มีทั้งเด็กโตเด็กเล็ก
โอ้โหน่ารักด้วยอ่ะ
น้อง
เก่งถามอะไรตอบได้เกือบหมดอ่ะ
อับดุลชัดๆอะค่ะแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ยังเล่นเพื่อให้เพื่อนๆด้วยอยู่ที่นครปฐมเหมือนกัน
โอ้โห อึ้งอ่ะ ครับโรงเรียน
นะคะโรงเรียนบ้านดอนกลางนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะน้องๆนะจะน่ารักกันขนาดไหนจะเตรียมตัวกันมายังไงและหนังสือโจทย์ของเราจะเป็นหนังสืออะไรนั้นไปชมกันก่อนเลยค่ะ
บ้านดอนกลางครับ เชิญครับ
วันนี้ท้าให้อ่านจะทำให้น้องๆรู้สึกรักและหวงแหนสิ่งที่อยู่รอบตัวผ่านหนังสือสนุกๆเล่มนี้ โดยหนังสือจะกล่าวถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีที่มาและสำคัญอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้หาความรู้ หรือจะเป็นที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าบ้าน และถ้าน้องๆไม่มีเพื่อนโลกนี้จะเป็นอย่างไร มาร่วมสนุกและหาคำตอบไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนบอสโกพิทักษ์จังหวัดนครปฐมครับ
เพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยแค่หน้าปกก็น่าสนใจแล้ว สนุกค่ะ แล้วก็ได้รู้ประวัติอะไรมากมายเลยค่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีส้วมจะเป็นยังไง เวลาขับถ่ายอะไรไปมันก็จะเรี่ยราดเต็มไปหมด แล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นด้วย ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่หนูก็คงเกิดมาไม่ได้อะค่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีตำรวจอะค่ะ ขโมยแล้วก็คนชั่วจะเยอะค่ะ พวกเราชาวบอสโกพิทักษ์พร้อมที่จะพิชิตขุมทรัพย์หนังสือแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหน่ารักมาก
ใช่แล้วมาอันนี้ประถมปลาย
น้องๆโรงเรียนบอสโกพิทักษ์ประถมปลาย
ประถมปลายนะคะพร้อมกับหนังสือโจทย์วันนี้ถ้าโลกนี้ไม่มีส้วม
จะเป็นยังไง
เรื่องราวเกี่ยวกับของหลากหลายอย่างนะคะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีจุด
จะเป็นยังไง
ครับลองตัวอย่างหน่อยตัวอย่างหน่อยถ้าโลกนี้ไม่มี
กางเกงใน
อุ้ย บางทีมันแบบว่าเป็นเรื่องจริงจังนะ
เฮ้ย จริงจังจริงจัง
ทุกคนต้องสวมใส่นะถ้าไม่มีอะครับ
เป็น ไส้เลื่อน
ก็คือเป็นสิ่งสำคัญ
มันมีผลต่อสุขภาพมีผลต่อสุขภาพถ้าไม่มีไอ้นี่โลกจะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่มีนั่นโลกจะเป็นอย่างนี้แต่จะรู้ตรงกับคำถามที่พี่ใจถามหรือเปล่า
เป็นสิ่งสำคัญครับ ครับ ครับ
อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะเพราะว่าข้อแรกนะคะเป็นคำถามที่มาจากในหนังสือโจทย์เล่มนี้นี่แหละ
ครับ
ตอบถูก 2,500 ตอบถูกแบบเป็นเอกฉันท์ 5,000 กันไปเลยทีเดียวตอนนี้มีหนังสือแล้วนะคะอยู่ 30 เล่มนะคะที่เตรียมให้โรงเรียนบ้านดอนกลางนะคะแต่จะเล่นเพิ่มได้เท่าไหร่เราก็ต้องมาติดตามกันด้วยตอนนี้เตรียมตัวเลยดีกว่า
30 เล่ม ครับ มาพวกเราบอสโคพิทักษ์มาเล่นทัวร์ให้กันเลย
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นะคะมาเป็นประโยคจะมีประโยคอะไรกันบ้างไปอ่านกันก่อนค่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีชื่อ ถ้าโลกนี้ไม่มีตัวเลข ถ้าโลกนี้ไม่มีเพื่อน
โอ้โห
ถ้าโลกนี้ไม่มีส้วม
อะไรเศร้าสุดถ้าไม่มี
เพื่อนครับ
โอ้โหส้วมไม่เป็นไรแต่เพื่อนต้องมี
คิดไปก็น่าเศร้าทุกอันนะคะแต่พี่สายจะถามอะไรนั้นท้าให้คิดเลยค่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีชื่อครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีชื่อ เราจะเรียกพี่ว่าอะไรล่ะ
นั่นดิจะเรียกว่าอะไร
เรียกว่าฟันแท้เป็นไง
ฟันแท้ เรียกกันว่าฟันแท้ โอ้โหงงเลยอ่ะสมมติเจอกันทักทาย
ชาวโลก
ชาวโลก อ่ะ
สวัสดีมนุษย์ต่างดาว
โอ้ งงเลยไม่มีชื่อ
ถ้าโลกนี้ไม่มีชื่อแล้วใครจะเรียกเราว่ายังไงล่ะคะ
นั่นดิแล้วอยากให้เขาเรียกว่าไงครับ
นางฟ้านางฟ้า
ว้าย โอ้โห นางฟ้าเลยเหรอ ถ้าโลกนี้ไม่มีตัวเลข
เราก็จะไม่รู้วันเดือนปีเกิดของเราอะค่ะ
งงนะ
อายุด้วย ชั้นด้วยค่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีเพื่อน
เราก็จะเหงา แล้วก็ไม่มีความสุข
หน้าตายังไงไม่มีความสุข
เศร้า
เศร้ายังไงขอชมหน่อยหน้าเศร้ายังไงถ้าไม่มีเพื่อน โอ้จิตตกนะไม่มีเพื่อนนะ พี่ออมครับถ้าโลกนี้ไม่มีส้วมอ่ะ
เราก็จะไม่มีห้องน้ำที่สำหรับไว้ถ่ายแล้วก็ปลดทุกข์ครับ
เอาแล้วทำไงครับ
เราก็ต้องไปปลดทุกข์ตามดงป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้างทาง
ข้อเสียคืออะไรครับ
ทำให้เราเป็นโรคครับ
โรคอะไรครับ
เป็นโรคโดนใบไม้เกี่ยวเนี่ยครับ จะอักเสบที่ก้น
โอ้โหใช่ไหมเราไปขับถ่ายใบไม้เกี่ยวเป็นหนองอีก
เป็นทุกข์อีกครับ
เป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ลำบากนะ
เอาหนังสือพิมพ์ห่อ
โอ้ยจินตนาการแล้วนี่กินอะไรไม่ค่อยลงเลยนะครับถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรอีกที่เรารู้สึกแย่
ถ้าโลกเราไม่มีดวงอาทิตย์ครับ
ทำไมอ่ะมันจะยังไงฮะ
เพราะเราจะไม่มีแสงแบบว่าพวกฝรั่งจะไปอาบแดดก็ไม่มีแดดจะส่อง
โอ้โห
แล้วก็
เป็นห่วงฝรั่งเป็นห่วงฝรั่ง
พอเวลาซักผ้าก็ไม่มีอะไรจะตากแดดให้แห้งอะครับ
โอ้โหผ้าชื้นอีก
ผ้าก็ชื้นอีกครับลาขึ้นอีกครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นแสงแดดมีประโยชน์
ครับ
โอ้โห แย่เลยอะถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งหลายอย่างเนาะคำถามเรามีอยู่ครับฟังจากพี่สายดีกว่าครับคืออะไร
ก็จริงนะคะนึกถึงสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเราเนี่ยก็ล้วนมีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะคำถามของพี่ชายก็เลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะคะตัวเลขอาราบิกนะคะเป็นเลขสากลที่คนทั่วโลกใช้กันนะคะคำถามก็คือนี่อยู่ในมือนี่นะคะตัวเลข0ถึง9นะคะที่เป็นตัวเลขอาราบิกแบบนี้ที่พี่ชายถืออยู่แบบนี้ประดิษฐ์ขึ้นโดยชนชาติใดนะคะระหว่างกอไก่อินเดียหรือว่าขอไข่อาหรับ
อินเดียหรืออาหรับคือชนชาติที่ประดิษฐ์เลขอาหรับิกกันแน่ คิดดีๆนะครับ
ถึงเวลาท้ายตอบค่ะ
ประเดิมข้อแรกครับน้องๆเลือกเทคำตอบมาที่ขอไข่ทั้ง30คน
เลือกแล้วเรียบร้อยเลือกว่าชาวอาหรับเป็นคนคิดประดิษฐ์มันขึ้นมาทำไม
เราลองสังเกตตรงที่เรียกอาราบิกดูดีๆ มันเหมือนอาหรับ
อาราบิก อ๋อ
เหมือนกันใช่ไหม
อาราบิกอาหรับและอินเดียครับ
อินเดียมันไม่ค่อยคล้าย
อ๋ออาราบิก
อ๋อนี่ดูความเชื่อมโยงใช่ไหมดูว่ามันคล้ายๆกันใช่ไหม
อินเดียอ๋อ ถ้าเป็นตัวเลขเรียกว่า อินบิกถ้าอินบิกเมื่อไหร่อินเดียเลย
ฮะ อินเดียแน่นอน
อันนี้อาราบิกกองเชียร์คิดว่าข้อไหนครับ
กอไก่ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเหมือนใครทำไมตอบอินเดียครับ
เพราะตอนนั้นผมเข้า Google ผมพิมพ์คำว่าตัวอักษรครับ ผมอ่านเจอว่าเขาขึ้นอินเดียขึ้นมาครับ
ไปพิมพ์ว่าอะไรนะครับ
เลขอาราบิกครับ
พิมพ์เวลา search ไง
อ๋อ
มันจะให้ข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน
แล้วได้อ่านไหมอินเดียโผล่มาอ่านว่า
อ่าน มีคนอยู่คนหนึ่งเขาสร้างเลขอาราบิกขึ้นมาครับ
มีคนอยู่คนหนึ่งสร้างเลขอาราบิก
อันนี้คร่าวๆนานแล้วอ่านมา
โอ้
ผ่านตาจำได้อ๋อ ok เลือกตอบข้อขอไข่กันแบบเป็นเอกฉันท์นะคะดังนั้นข้อนี้มีสิทธิ์ลุ้น 5,000 นะคะถ้าขอไข่ถูกคำตอบคือ
ในข้อแรกนี้จะประเดิมขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทได้หรือไม่
กอไก่ค่ะ กอไก่ค่ะชาวอินเดียเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นตัวเลขอาราบิกขึ้นมาถูก
อ่ะปรบมือพี่โอมหน่อย โอ้โห
ดังนั้นอันนี้เราต้องเชิญน้องๆนะขึ้นไปนั่งตรงนั้นกันหมดเลยจ้า ข้อต่อไปต้องเล่นนะคะแน่นอนแต่ว่าเล่นเพื่อจะสะสมหนังสือเล่นเพื่อให้
ตัวเลข0ถึง9ที่เราเห็นและใช้อยู่ในปัจจุบันกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย แต่ได้ถูกเผยแพร่ไปสู่อาหรับและยุโรป หลังจากแพร่เข้าสู่ยุโรปแล้ว ชาวยุโรปคิดว่าชาวอาหรับเป็นผู้คิดค้นตัวเลข จึงเรียกว่าตัวเลขอาหรับิกครับ
มาถึงข้อที่ 2 แล้วนะคะ ข้อนี้เราตัดเรื่องขุมทรัพย์หนังสือทิ้งไป เรามาดูกันที่จำนวนของหนังสือที่เราจะเล่นเพื่อให้เพื่อนๆกันดีกว่านะคะ และข้อมูลยังคงมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะ ลองคิดถึงโลกที่ไม่มีนาฬิกา โอ้โห ชีวิตต้องวุ่นวายมากๆแน่นอนเลยนะคะเพราะว่านาฬิกาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการบอกเวลานะคะทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน การเดินทางการนัดหมายนะคะแล้วก็ยังรวมถึงการบันทึกสถิตินะคะของกีฬาบางชนิดด้วยไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งนักว่ายน้ำนะคะซึ่งรูปแบบของนาฬิกานะคะก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแดดนาฬิกาน้ำนาฬิกาทรายไปจนถึงนาฬิกาดิจิตอลถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
มาคุยกันก่อนครับผมเรื่องนาฬิกาแดดเป็นไงครับ
ใช้จากแสงอาทิตย์ค่ะ
แสงอาทิตย์นะฮะมันลักษณะเป็นไงครับ
เป็นเงาเงา
เป็นเงาเงา เข้าใจไหมครับผม เคยเห็นไหมครับเคยเห็นที่ไหนกันครับ
ที่ไหนที่มีแดดก็เห็น
มีแดดปั๊บเห็นนาฬิกาแดดเลยเหรอมันง่ายไปปะ
ใช้เงาในการดูทิศทางว่าเวลาไหน
เงาดูทิศทางโอ้ไม่ใช่นาฬิกาแดดแล้วล่ะอาจจะเป็นวิธีการสังเกตแล้วล่ะ
นาฬิกาแดดดูจากแสงอาทิตย์ว่ามันเคลื่อนที่ไปทางไหนว่ามันจะตกหรือยัง
ดูแดดเอาเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อนาฬิกาแดดน้องๆตีความว่าดูแดดใช่ไหมดูตามเงาไม้ใช่ไหมอ๋อ
เป็นเครื่องคาดข้อมือค่ะแล้วแบบถ้าไปอยู่ที่แดดมันจะมองเห็นนะคะถ้าอยู่หยดอยู่ที่ร่มจะมองไม่เห็น
อ๋อนาฬิกาข้อมือ อ๋อเจอแดดเห็นเลย
ค่ะ
ในที่ร่มหายไปเลยนี่คือนาฬิกาแดดเคยเห็นของจริงไหมฮะ
เคยค่ะ
ที่ไหนครับ
เพื่อนใส่แบบ
เพื่อนใส่ เป็นไงฮะนาฬิกาทราย
นาฬิกาทรายก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆ แบบว่ามันจะใหญ่มาใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยมาค่อนแล้วก็มาใหญ่อีกข้างหนึ่ง
อะไรใหญ่ฮะ
ตัวแก้วครับ
อ๋อเป็นแก้ว
ครับ
ใหญ่มีท่อและใหญ่
ใช้สำหรับแบบว่าพอข้างล่างมันจะเป็นทรายใช่ไหมครับ
ครับ
พอกลับด้านไปทรายมันก็จะลงมาครับ
เอาไว้ดูเวลาตอนไหนครับ
เที่ยงแล้วก็คือแบบว่ามันจะเสมอกัน
อ๋อที่บ้านมีเหรอครับ
บ้านน้าผมมีครับ
บ้านน้ามีนาฬิกาทรายใช้
ครับ
นาฬิกาผนังไม่มี
นาฬิกาผนังมีครับ
นะ อ๋อมีด้วยมีด้วยอ๋อไว้เทียบเวลาขอถามกองเชียร์บ้างครับผมรู้จักนาฬิกาดิจิตอลไหมครับ
เป็นนาฬิกาข้อมือแล้วก็นาฬิกาติดผนังอะ
ติดผนังก็มีดิจิตอลเหรอ
มีนะในคอม
ลักษณะที่เด่นชัดของดิจิตอลคือ
บอกเวลาเป็นตัวเลขอะค่ะ
เป็นตัวเลขเหรอครับอ๋อนี่ครับ อย่างข้อมือน้องก็เป็น
ดิจิตอลค่ะ
ดิจิตอลเป็นตัวเลขดิจิตอลมีประโยชน์อะไรครับผม
ไว้จับเวลา
จับเวลาตอนไหนบ้างครับ
เริ่มวิ่งแข่งแล้วก็ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำด้วย แต่กี้คือประโยชน์ของนาฬิกาถ้าไม่มีนาฬิกาแล้วทำไงครับ
ดูเวลาไม่ได้ค่ะ
ดูเวลาไม่ได้ มันมีผลเสียอะไรครับ
ทำให้เรานัดกับเพื่อนแล้วเราไม่รู้เวลา
ผิดนัดหมดเลยครับพี่สายครับนี่คือประโยชน์ของนาฬิกา
ก็นั่นก็เป็นเรื่องของการไม่มีนะคะตอนนี้เรามีจนคุ้นแล้วไงเราก็เริ่มจะบางทีมันนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องของการมีมานานเนี่ยในประเทศไทยดีกว่าเรามาว่าถึงประเทศของเราดีกว่านะมีการประดิษฐ์เครื่องบอกเวลานะคะขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5นะคะคำถามก็คือนาฬิกาเรือนแรกเลยนะของประเทศไทยคือนาฬิกาประเภทใดระหว่างข้อกอไก่นาฬิกาแดดหรือว่าข้อขอไข่นาฬิกาทรายค่ะ
กองเชียร์เชียร์ทั้งกอไก่และขอไข่ครับแต่น้องๆจะเลือกตอบนาฬิกาแดดหรือนาฬิกาทราย
และตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ดูเหมือนน้องๆจะพร้อมใจเลือกตอบกอไก่ทั้ง30คนครับ
เราเคารพการตัดสินใจของน้องเสมอเมื่อน้องอยากจะเอกฉันท์กันอีกสักครั้ง
โอ้โห
พี่ก็จัดให้คุยกันหน่อยทำไมถึงเป็นนาฬิกาแดด
ทำไมนาฬิกาแดดครับผมพี่ออม
เพราะว่านาฬิกาแดดเนี่ยครับมันน่าจะเป็นแบบว่ายุคแรกเลยอะครับ
ทำไมครับ
เราจำเป็นต้องใช้แสงแดดใช่ไหมครับในการสังเคราะห์แสง
เราเนี่ยนะ
นาฬิกาครับ
อ๋อนาฬิกาตกใจนึกว่าเรา
พอโดนแดดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบว่าตัวเลขออกมาเลยครับ
โห ยุคแรกโดนแดดปั๊บเลขขึ้นเลย
เป็นตัวเลขออกมาเลยครับผม
โอ้โหอ้าว
คนสมัยก่อนน่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่ริมทะเลเขาไม่สามารถจะมีทรายได้
โอ้ คนไทยถ้าไม่ได้อยู่ริมทะเลไม่มีทรายแต่ว่าแดดมีทั่วประเทศ
เปรี้ยงเปรี้ยง
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นนาฬิกาแดดค่ะ
ถ้านาฬิกาทรายนัดได้บางที่ไงครับ
นัดได้แถวชายหาดเท่านั้น
ชายหาดรู้เวลาประเทศไทยมีแดดทั่วเลย
โอ้โหยากยากลำบากลำบากลำบาก ok ok
มา
นาฬิกาแดดค่ะดูจากเอาไม้มาปักตรงกลางแดดค่ะ
เอาไม้มาปักกลางแดด
ปักปั๊บ
ปักเอาไม้ปักกลางแดด
จะได้รู้เวลาว่านี่กี่โมงแล้ว
คือทำง่ายเอาไม้มาปักกลางแดด
อ๋อใครๆก็มีไม้แดดนี่มีทั่วเลยปักปั๊บ
ปักรู้เลย
อ้าวข้อนี้นะคะเราเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อให้หนังสือนะคะกับเพื่อนๆนะคะที่โรงเรียนบ้านดอนกลางนะฟังคำเฉลยค่ะ
ถ้ากอไก่ถูกในข้อต่อไปครับน้องๆจะมีสิทธิ์กลับขึ้นไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันต่อ
ก็ไก่อ่ะนาฬิกาแดดนั่นเอง60 เล่มรับไป นะคะ ok
นาฬิกาแดดหรือเครื่องบอกเวลาเครื่องแรกของไทยนั้นประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2421 หรือเมื่อ 134 ปีก่อน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดทำขึ้นแล้วให้ประดิษฐานไว้ที่ลานหน้าพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คราวนี้ข้อต่อไปเนี่ยทำเพื่อตัวเองบ้างนะเพราะว่าขุมทรัพย์หนังสือในข้อ3ซึ่งเป็นคำถามอ่านสดของเรานะคะตอบถูก
เอาละ ครับ
10,000 ถ้าถูกเป็นเอกฉันท์มาแรงเลย 20,000 ไปเลย
ครับ
เรามีกัน30 คน
แน่นแน่น
วิเคราะห์เรื่องราวที่พี่หามามันไม่เกี่ยวกับหนังสือโจทย์หรอกแต่พี่เชื่อว่าเราน่าจะทำได้
ทุกคนดูหน้าตาเก่ง
อ้าวได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะต้องลองดูตอนนี้เตรียมตัวเลย
มา ไปเล่นข้อสุดท้ายกันเลย
ไปเล ย ข้อมูลสำหรับคำถามข้อที่3คำถามอ่านสดของเรานะคะวันนี้พี่สายเลือกแบบเป็นหัวข้อข่าวมาให้ จะเป็นหัวข้อข่าวอะไรนั้นฝากไว้แล้วที่พี่กบนะคะไปช่วยกันอ่านแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
เป็นเรื่องของการค้นหรือเปล่า
คนเรือนจำตรังเจอฮัลโหล
<laughs> อะไรกันครับนี่
คนในเรือนจำได้สื่อสารกับคนภายนอกอะค่ะ
คำไหนบอกว่าคนในเรือนจำสื่อสารครับ
เรือนจำค่ะ
ง่ายเลยนะแล้วสื่อสารคนภายนอกยังไงครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล อย่างนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้เลยง่ายๆเลย
เหมือนผู้ตรวจสอบเรือนจำ
ผู้ตรวจสอบเรือนจำ
ที่จังหวัดตรังเจอโทรศัพท์ของนักโทษ
ตรงไหนบอกว่าผู้ตรวจสอบเรือนจำ
ปูพรม
ปูพรมคือผู้ตรวจสอบผม
ผู้ตรวจสอบชื่อปูพรม
อ๋อผู้ตรวจสอบคือคุณปูพรม มาค้นเรือนจำแล้วยังไงครับ
ที่จังหวัดตรังแล้วเจอโทรศัพท์ของนักโทษ
ตรงไหนคือโทรศัพท์ครับ
ฮัลโหล
ทำไมฮะทำไมต้องมีโทรศัพท์ในนักโทษล่ะครับ
ก็จะได้สื่อสารกันสะดวก
สื่อสารเขาคุยกันเรื่องอะไรครับ
สื่อสารยาเสพติดมั้งคะ
โอ้โหคุยจากในเรือนจำได้เหรอ
เราจะต้องแอบคุยไม่ให้ตำรวจจับได้ถ้าเกิดว่าตำรวจจับได้อาจจะโดนโทษหนักเข้าไปอีก
เหรอคุณปูพรมเนี่ยเขาเจอแล้วยังไง
ตกใจ
ตกใจหน้าตายังไงฮะ
โกรธด้วย
โหโกรธเลยนะโกรธเลยนะแล้วทำไงต่อ
ก็โทษหนักเข้าไปใหญ่
จาก10 ปีเบิ้ล20 ปีเลยเพราะคุณปูพรมโกรธ ไม่รู้คำถามจะเกี่ยวกับนายปูพรมหรือเปล่าฟังจากพี่ทรายครับ
ก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าจากหัวข้อข่าวเนี่ยคำว่าปูพรมอ่ะหมายถึงการค้นแบบใดระหว่างข้อกอไก่ทั่วพื้นที่หรือว่าข้อขอไข่เฉพาะจุดค่ะ
ค้นแบบปูพรมคือค้นทั่วพื้นที่หรือค้นแบบเฉพาะจุดกันแน่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆส่วนใหญ่วิ่งไปทางกอไก่ครับแต่มีเลือกตอบขอไข่อยู่2คน
มา
ฟังนี้ก่อน
ค้นแบบเฉพาะจุดเหรอครับทำไมครับ
เขาอาจจะค้นเฉพาะที่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เฉพาะที่หนึ่งก่อนใช่ไหม
แล้วก็ไปค้นเจอในเรือนจำนี้ก่อนนะคะ
อ๋อหมายถึงเฉพาะจุดที่นี่
คือ ค้นเฉพาะที่เรือนจำไม่ได้ค้นทั้งจังหวัดว่างั้น
ค่ะ
อ๋อปูพรมค้นเฉพาะที่เรือนจำ ไอเรือนจำอย่างเดียวไม่ไป
สารกลางไม่ไป โรงพยาบาลไม่ไปไปเรือนจำ
เรือนจำเฉพาะจุด
ok อ้าว
ปูพรมทั่วพื้นที่เลยเหรอ
หนูว่าอาจจะทั่วพื้นที่ในเรือนจำก็ได้แบบค้นทั่วเรือนจำเลยอ่ะ
อ๋อ หมายถึงทั่วเรือนจำไปเรือนจำนี่แหละแต่ไปทั่วเรือนจำเลย
เพราะว่าพรมมันใหญ่
อ๋อพรมใหญ่พรมงานอีเวนต์จัดงานโอ้แล้วคำไหนบอกว่าทั่วพื้นที่
เต็มนี้
เรือนจำ
เรือนจำ คือทั่วเรือนจำ
เขาไม่ได้บอกว่าเฉพาะจุดแค่ตรงนี้แค่ในห้องขัง
ไม่มีเฉพาะจุด อ๋อคำว่าเรือนจำคือไม่ใช่ในห้องขังเท่านั้น
ไม่ใช่เฉพาะห้องน้ำเรือนจำเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้น
ไปหมด
ทุกที่
ไปหมดเลยทั้งเรือนจำเลย พี่ออมได้ยินจากไหนว่าปูพรมทั่วพื้นที่
จากพ่อแม่ครับ
เขาคุยกันเรื่องปูพรมเหรอ
ไม่ใช่แบบว่าปูพรมแบบว่าปูอย่างนี้นะครับไม่ใช่ครับ
ขอท่าอีกทีได้ไหม
ขออีกทีนะปูไงนะ มีสะบัดพรมด้วย
เนียบ
ไม่ใช่อันนี้
พ่อแม่เขาบอกว่าปูพรมนี้ก็คือหมายถึงว่าเดินไปตรวจค้นทั่วพื้นที่เรือนจำครับแต่ว่าละเอียดยิบเลยครับ
เขาคุยตอนไหนครับ
พอดูข่าวจบแล้วก็คุยกันนะครับ
อ๋อพ่อแม่อธิบายกันเลย
นั่งดูข่าวอยู่คุณคะคุณคะไอ้คำว่าการตรวจปูพรมนี่มันยังไงหรอคะ
ทั่วพื้นที่ให้ลูกรู้ด้วย ใช่ไหม
ผมก็ถามพ่อแม่ครับแต่พ่อ
ถามว่า
แม่ครับพ่อครับปูพรมนี่แบบหมายถึงว่าการไปตรวจค้นหรือว่ายังไงครับ
พ่อตอบว่า
เรือนจำก็เป็นอย่างนี้นะลูกนะก็แบบว่าไปตรวจค้นทั่วพื้นที่
อ๋อ
อ๋อทั่วพื้นที่
ทั่วพื้นที่
ปูพรมทั่วพื้นที่แล้วบอกเราเลย
ครับผม
ครับ
อันนี้ชอบ
แล้วเราขอบคุณพ่อแม่ไหม
ขอบคุณครับ
ok
ok เยี่ยม
ok
ต้องอย่างนี้สิเอาละค่ะน้องๆตอบมาแล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่ากอไก่จะถูกหรือไม่จะได้ขุมทรัพย์หนังสือไปไหมหรือจะได้หนังสือไปเพิ่มอีก2เล่มฟังคำเฉลยค่ะ
ในข้อนี้จะคว้าขุมทรัพย์หนังสือได้หรือไม่
กอไก่ค่ะ10,000 กับ 88 เล่มเย้ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปเลย ไปเลยไปเลย
คำว่าปูพรมตามพจนานุกรมคำใหม่ฉบับราชบัณฑิตยสถานมีความหมายว่าทำให้กระจายทั่วพื้นที่ จากหัวข้อข่าวปูพรมค้นเรือนจำตรังเจอฮัลโหลจึงมีความหมายว่าเจ้าหน้าที่ค้นเรือนจำจังหวัดตรังแบบทั่วพื้นที่ครับ
ที่ถามน้องๆไปว่า ถ้าเรามีน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัมแล้วขึ้นไปอยู่บนดวงอาทิตย์ เราจะมีน้ำหนักตัวเป็นเท่าไหร่ กอไก่ 25 กิโลกรัมขอไข่ 1,500 กิโลกรัมคำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ 1,500 กิโลกรัม เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมีแรงดึงดูดมากกว่าบนโลกค่ะ ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนดวงอาทิตย์ เราก็จะมีน้ำหนักตัวมากกว่าอยู่บนโลกถึง 30 เท่าเลยทีเดียว โดยที่มวลร่างกายยังคงเหมือนเดิมทุกประการค่ะ ยินดีกับน้องๆที่ตอบถูกด้วยนะคะ รับรางวัลกันไปเลยค่ะ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 11 คน ส่วนท้าให้อ่านท้าให้ตอบวันนี้เป็นคำถามสนุกๆจากพี่หยวนครับ
น้องๆคงทราบนะครับว่าโลกของเราเนี่ยนะครับก็จะประกอบกันด้วย7ทวีปนะครับแต่ว่าเมื่อ 50,000 ปีก่อนครับน้องๆครับมีทวีปหนึ่งนะครับชื่อว่าทวีปมู แต่ว่าตอนนี้สิครับทวีปมูนี่หายไปแล้วคำถามครับเด็กๆครับเหตุอะไรนะครับที่ทำให้ทวีปมูนั้นหายไป ข้อกอไก่ครับ เพราะว่าเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าข้อขอไข่ครับ ทวีปนี้นะฮะทวีปมูเนี่ยถูกยุบรวมกับทวีปอเมริกาครับเอาละฮะได้เวลาท้าให้ตอบแล้วครับเด็กๆ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้โดยส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่านครับ สัปดาห์นี้เรามีนาฬิกาแขวนรูปกุญแจจากพี่หยวนมอบให้1รางวัล และหนังสือท้าพิสูจน์โลกเร้นลับมอบให้อีก10รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
เรียกว่าสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยนะคะสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่วนเวียนอยู่
ครับ นครปฐมนี่
แถวนี้แต่เปลี่ยนโรงเรียนนิดหน่อย
อ๋อ
ลองดูว่าเด็กนครปฐมโรงเรียนอื่นเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะยังไงต้องติดตามกันวันนี้หมดเวลาแล้วกลับพบกับท้ายอ่านได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
อ่านให้ครบแล้วก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป มีปัญหา
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีอะไรแบบนี้มาจัดที่โรงเรียนเราอะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่มาจัดที่โรงเรียนเราครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมเชียร์เพื่อนๆนะคะ
เพื่อนๆเก่งมากเลยค่ะ
คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน